หมู่บ้านต่างๆในพระตะบองยังคงรักษาสังคมเกษตรกรรมของตนเองเอาไว้ บ้านเก่าแก่อายุนับร้อยปีจำนวนมากยังมีให้เห็นเรียงรายริมฝั่งแม่น้ำสังแก่ วัดกอคือหมู่บ้านวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยบ้านไม้เก่าแก่มีเสน่ห์ บ้านบางหลังสร้างขึ้นในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โครงการเอเชีย อาร์ ยู บี สาม ได้เข้าหมู่บ้านวัดกอเพื่อวางแผนอนุรักษ์หมู่บ้านของชาวเขมรแห่งนี้ให้สามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลังจากนั้นได้ดำเนินการโครงการของกลุ่ม เอ็น จี โอ จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ ได้มีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศจำนวนมากต่างเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ทุกวัน พระตะบองเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพที่ดีทางด้านการท่องเที่ยวและในอนาคตสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งตามหลังแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงอย่างเสียมเรียบหากได้รับการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้
เราต้องเพิ่ม ดูแลพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะฮะแต่ว่าไม่ใช่พัฒนาแบบในเชิงให้มันเป็น modernize หรอกครับเราต้องพัฒนาแบบเชิงอนุรักษ์นะเพราะว่า จุดขายของจังหวัดพระตะบองหมายถึงจุดขายสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
พระตะบองยังเป็นจังหวัดชายแดนที่อยู่ติดกับหลายจังหวัดทางภาคตะวันออกของไทยทำให้สามารถเชื่อมโยงการท่องเที่ยวร่วมกันได้สอดคล้องกับทิศทางความร่วมมือของอาเซียนที่ต้องการพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกันในกลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม วี เพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาคนี้เติบโตไปพร้อมๆกัน
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเราทำมาก นะทำมากโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีกับจังหวัดตราด นะตอนนี้เราก็สร้างให้ความร่วมมือกับจังหวัดสระแก้วด้วย ที่เชื่อมความสัมพันธ์ในทางด้านการค้าต่างๆแต่เรามุ่งเน้นในเรื่องของการแลกเปลี่ยน นะ การเดินทาง หมายถึงว่าในเมื่อในเมื่อมีการเดินทางเศรษฐกิจมันเดินนะครับคือไทยเที่ยวกัมพูชากัมพูชาเที่ยวไทยของผมนี่มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีประวัติศาสตร์ทางท่านก็มี นะทางจันทบุรีทางตราดเขามีทะเลนะคนกัมพูชา บริเวณเนี่ยชอบเที่ยวทะเลชอบทานอาหารทะเลชอบเล่นน้ำ ดังนั้นเนี่ยเป็นจุดขายที่เราสามารถประชาสัมพันธ์รวมกันได้ถ้าเรารวมรวมกันแล้วมันทำให้ผลิตภัณฑ์ การท่องเที่ยวมันมีมากมากและทำให้นักท่องเที่ยวนี่ตัดสินใจง่ายในการมาเที่ยวแถบ สระแก้วจันทบุรีปราจีนบุรีและก็ตราดนะเพราะว่าสามารถได้เที่ยวสองประเทศ
พระตะบองยังนับว่าใหม่สำหรับการท่องเที่ยวกัมพูชาเมื่อเทียบกับเสียมเรียบและพนมเปญ นี่คือความได้เปรียบที่จะทำให้การวางรากฐานระบบการท่องเที่ยวเป็นไปอย่างง่ายดาย เราเชื่อว่าความมีเสน่ห์ของพระตะบองผนวกกับการสร้างความเชื่อมโยงทางด้านการท่องเที่ยวกับเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทย จะทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งที่ดึงดูดนักเดินทางจำนวนมากในอนาคต